ในช่วง ยี่สิบ มกราคมไปนะคะ ดาวศุกร์มีการขยับย้ายนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวลาภผลของชาวมิถุนนะ เรียกว่าจะก่อเกิดคู่มิตรนะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวมิถุนนะในบรรยากาศดาวคู่มิตรนะคะ ท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามไว้นะคะ ดาวศุกร์นะคะจะมีการขยับในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ โดยจะไปอยู่ร่วมกับดาวอังคารในภพเรือนฝั่งตรงข้ามกับตัวตนชาวมิถุนนะ เรียกว่าเป็นภพเรือนปัตตนินะคะ เป็นคู่มิตรนะกับดาวอังคารนะ เรียกว่าให้บรรยากาศในเรื่องการส่งเสริมการเกื้อหนุนสนับสนุนซึ่งกันและกันของดวงดาวในภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้นส่วนเรื่องลูกค้านะคะ รวมไปถึงเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามนะคะ ในช่วง ยี่สิบ มกราคมถึง ห้า กุมภาพันธ์นะ ชาวมิถุนก็มีเกณฑ์ที่จะมีลาภผลนะคะ จากเรื่องของงานใหม่ๆนะ ลูกค้าใหม่ๆที่มีเข้ามานะคะ เรื่องของโปรเจกต์ไอเดียต่างๆนะ ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ บางทีเป็นลักษณะเรื่องของการทุ่มเท การที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยกับงานการต่างๆได้ด้วยนะ เนื่องจากดาวศุกร์ตรงนี้นะคะ มีมาตรฐานเป็นมหาจักรนะ ก็คือโลดโผนไม่ธรรมดานะคะ มีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทนะ ช่วงนี้แก้ไขปัญหาหรือต้องไปลงมือทำหยิบจับด้วยตนเองนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่การทุ่มเทการลงแรงลงทุนต่างๆนะ จะส่งผลดีจากเรื่องของการ เหน็ดเหนื่อยและพยายามของชาวมิถุนเองนะคะ ดาวศุกร์ตรงนี้นะคะ เป็นดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาเล็งตัวตนชาวมิถุนนะ ก็จะมีเชิงเรื่องของเสน่ห์นิยมเกิดขึ้นนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวปุตตะนะ ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างวัย เรื่องของโชคดีโชคเฮง เรื่องของ การงานที่เข้ามาโดยไม่คาดคิดก็ได้นะ เรียกว่าช่วงนี้ก็ถือว่าดาวศุกร์ส่งผลดีกับชาวมิถุนนะคะ แต่อย่างไรก็ดีในเชิงเรื่องของการเป็นพินทุบาทนะ ก็คืออยู่ในภพเรือนของหุ้นส่วนลูกค้านะ มาพร้อมกับมหาจักรนะคะ บางทีก็เหนื่อยๆนะ เครียดๆกับเรื่องลูกค้าได้นะ เรื่องของ การแก้ไขปัญหานะ หรือว่ามีคนมักจะคิดถึง หรือว่าเรียกหาในเชิงใช้งานนะ หรือว่าให้เราไปช่วยเหลือเกื้อกูล หรือมีคนมาปรึกษาขอความช่วยเหลือนะ เป็นลักษณะเสน่ห์ที่แอบแฝงไว้ด้วยเรื่องของภาระหน้าที่การแบกรับนิดนึงนะคะ ดาวคู่หกสามในภพเรือนปัตตนินะคะ ยังบ่งบอกเรื่องของความมีเสน่ห์ในเชิงเพศตรงข้ามด้วยนะ เนื่องจากเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรักรักใคร่ใคร่เรื่องของการคบหาได้นะ บางทีเป็นเรื่องลูกค้าคบหากันทางการงานช่วยเหลือเกื้อกูล หรือเป็นกัลยาณมิตรในช่วงนี้ได้นะคะ หรือบางคนเป็นเรื่องของความรักนะ เรื่องการคบหาช่วงนี้นะคะ เรียกว่าดึงดูดนะ เรื่องเพศตรงข้าม หรือมักมีคนรักใคร่เสน่หาขึ้นมานะ บางทีก็เป็นจากเรื่องผลงานของเรา บางทีก็มาจากเรื่องตัวตนนิสัยอัธยาศัยต่างๆนะ เรียกว่าบางทีก็ไม่ได้เป็นในเชิงชู้สาวอย่างเดียว เป็นในเชิงเรื่อง ความรักความผูกพันความหวังดีอย่างนี้ได้นะคะ ช่วงนี้อาจมีลาภผลในเชิงอาหารการกินนะคะ มีคน นึกถึงซื้อข้าวของมาฝากนะคะ หรือว่าได้รับประทานอาหารถูกใจข้าวของที่หอมๆนะคะ หรือสวยงามนะ ก็มีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝากนะคะสำหรับในช่วงปลายปลายเดือนมกราคมนะคะ มีดาวคู่ สิบสี่ นะคะ ไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ โดยดาวพุธนะคะ ก็คือเลขสี่ คือดาวตัวตนของชาวมิถุนนะคะ ไปอยู่ในภพเรือนเรื่องมรณะนะคะ บ่งบอกได้ถึงเรื่องเดินทางได้นะคะ เป็นลักษณะเดินทางใกล้ไกลนะคะ หรือว่าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องสุขภาพนะ บางทีเป็นเรื่องสุขภาพของพี่น้องคนใกล้ตัวนะคะ เป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าขายวงการต่างๆได้นะ รวมไปถึงนะคะ อาจหมายถึงความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะ เนื่องจากมรณะก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องการโยกย้ายต่างๆนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องแวดวงสังคมที่เราทำงานหรือเกี่ยวข้องได้นะคะ บางท่านเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานหรือเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องทางการงานการค้าก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปนะคะ ดาวคู่ สิบสี่ ในภพเรือนมรณะนะคะ ก็ส่งผลดีกับการติดต่อช่วงนี้นะ หากเป็นเชิงทางไกลนะคะ เรื่องการติดต่อที่เกี่ยวข้องกับต่างจังหวัดต่างประเทศนะ ก็ส่งผลดีนะคะ ชาวมิถุนนะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำสัญญาไปเกี่ยวข้องกับเอกสารข้อมูลต่างๆได้ ช่วงนี้อาจจะหมายถึงไปต่อสัญญาต่อประกันนะ ต่อทะเบียนหรือว่า อะไรที่ครบวาระเป็นลักษณะรายปีหรือมีช่วงเวลาช่วงนี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับเรื่องเหล่านี้นะคะ เรื่องของการเกี่ยวข้องนะกับการซ่อมแซมต่างๆนะ หรือช่วงนี้ในส่วนหนึ่งระมัดระวังเรื่อง เอกสารข้อมูลสูญหายนะคะ ใครที่ทำงานในเชิงดิจิตอลหรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวข้องเยอะๆนะ ระวังข้อมูลหายก็ backup ไว้ด้วยนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะ ช่วงนี้ดาวอังคารนะคะ กับดาวพฤหัสนะ ไปสลับเรือนกันนะ เรียกว่าส่งผลดีกับชาวมิถุนในเชิงเรื่องของความเข้มแข็งนะ ช่วงนี้ดาวที่เป็นคู่ส่งเสริมเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งคู่นะคะ ดังนั้นชาวมิถุนก็จะมีโชคจากเรื่องงานการด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหุ้นส่วนผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เมื่องานการดีขึ้นนะคะ การเงินก็ดีไปด้วยนะ เนื่องจากสัมพันธ์กันดีช่วงนี้ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยนะคะ มีเกณฑ์ได้กำไรนะ หรือหยิบจับรับเงินแบบปุบปับฉับพลันได้ด้วยนะคะ ซึ่งบรรยากาศในเรื่องเงินทองการงานเนี่ยดีกว่าในช่วงปลายปี หกหก นะคะชาวมิถุนช่วงนี้นะคะ ยังคงมีลาภผลจากดาวพระเกตนะคะ ก็คือดาวเก้ายังคงอยู่ในภพลาภะอยู่ด้วยนะคะ กระตุ้นให้บางทีมีโชคจากเรื่องประสาทสัมผัสนะ เรื่องของลางสังหรณ์เรื่องของอะไรที่ อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้นะ เรียกว่ามาเกื้อหนุนเป็นพลังงานที่มองไม่เห็นกับเรื่องโชคลาภการโชคดีในเชิงประมูลแย่งชิงแข่งขันช่วงนี้นะคะ บางทีมีเกณฑ์ได้มาแบบคาดไม่ถึงนะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็มีในส่วนหนึ่งดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ เมื่อเป็น มหาจักรนะ ก็คือช่วงนี้บางทีมีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรหลานบริวารนะ หรือมีภาระเลี้ยงดูค่อนข้างมากด้วยนะ เรียกว่าความเป็นมหาจักรก็คือบางทีไปแก้ปัญหาคน ไปแก้ปัญหาบริวารหรือมีภาระลูกหลานนะคะ เรื่องของ การมีคู่ธาตุไฟในภพเรือนมรณะนะก็คือดาวอาทิตย์จะไปอยู่ในเรือนของดาวเสาร์นะคะเป็นคู่ส่งเสริมในเชิงธาตุไฟดังนั้นเรื่อง อาการเจ็บป่วยในเชิงอักเสบนะคะเรื่องของความร้อนนะเรื่องของฟืนไฟต่างๆก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวมิถุนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะเนื่องจากเป็นคู่ธาตุนะส่งเสริมในเชิงอาจตัดสินใจเร็วคิดเร็วทำเร็วนะบางทีไม่ค่อยรอบคอบนะคะหรือว่ามีเหตุให้ต้องทำอะไรแบบปัจจุบันทันด่วนอยู่นะส่งผลให้บางทีผิดพลาดได้ง่ายได้ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะไปกระตุ้นในเชิงอารมณ์นะเรียกว่าอารมณ์จะหงุดหงิดง่ายขึ้นนะคะอารมณ์เสียได้บ่อยนะหรือมีเหตุให้รู้สึกฉุนเฉียวโมโหได้ง่ายนะในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะก็เป็นช่วงเวลานะที่มีทั้งเรื่องดีนะคะแล้วก็ข้อมูลในส่วนหนึ่งก็ให้ไว้เพื่อระมัดระวังนะคะแล้วพบกันได้ใหม่นะคะกับข้อมูลอัปเดตทางดวงดาวดวงชะตาของชาวมิถุนได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ